สวัสดีครับผม อ่าสวัสดีเพื่อนๆชาว ยูทูบ นะครับ มาวันนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง อยู่กับผมนะครับสมบัติ ดั้มซิ่งพี่น้องมาบอกว่าใจพี่น้องได้ฟังกันคือเก่านะครับ กับทีมงานเสียเงาะ หรือว่าป๋าเงาะทางบ้านบ่อแก่พี่น้องบ้านวักน้องเท่าเฮาพี่ละ วันนี้โอ้แลนกัน สมทีนะครับหลายเที่ยวอยู่ดอกพี่น้อง รถดำแลนเก้าคันนะครับ แต่ว่าก็แลนไกลพอสมควรนะครับ อยู่กับเจ้ามักที่เขตหนึ่งพี่น้องโกเบโก้นะครับ เจ็ดเคสองร้อย รถขุดยอดนิยมรถขุดในตำนาน อดีตเคย รอเคยดัง อ่าเป็นรถ ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าโกเบ มักที่ขีดหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ได้รับความนิยมกันคือเก่านะครับ สภาพก็ ล่วงโรยไปตามกาลเวลานะครับสำหรับเจ้ามักที่ บอกเดิมครับสำหรับเครื่องยนต์มิตซูบิชิหกสูบ Direct Injection Turbo นั่น ทางจะขับจะแคบจังไรพี่น้องสวนกันก็ ลำบากอยู่นะครับ เอาพี่ล็อกในตำนานนะครับ รอยเก้าหาแรงมาครับ อยู่กับเจ้ามักที่เฮามือนี้พี่น้อง ร้อยสามสิบแรงมานะครับ โชเฟอร์เฮากะ โชเฟอร์เลี้ยวนะครับ มื่อนี้เป็นผู้ขับ แมคโครนะครับ ประมาณ หกตักนะครับใส่ ตักใส่รถดำนะครับหกตัก เบิ่ง ไป ใบแท็กไงครับใบแท็กนี่ช่วงล่างนี่ กว้างเลยใบแท็กแปดสิบเส้นนะครับ ใส่รูเลอร์เก็ตลูกนะครับใส่ รูเลอร์รองรับโซ่นี่สองโตนะครับเพิ่นใส่ รูเลอร์นะครับเพิ่นไม่ได้ใส่แค่เลียพี่น้อง น่าจะดัดแปลงมานะครับ เอาเดก้าครับร้อยเก้าห้า น้ำหนักก็ประมาณยี่สิบตันนะครับ สภาพก็ ถือว่าใช้งานได้สมบูรณ์อยู่พี่น้อง ปุงกี้ก็ น่าจะ ใส่บูทมาใหม่พี่น้อง อาการหลวมโกกโลกเก๊กเล็ก <laughs> ก็บ่ดังเท่าใดนะครับ ถือว่าบูทยัง จัดเต็มนะครับ แต่ว่าแอร์บ่มีพี่น้องไฟฟ้าตัดแล้ว ฮะ อ่ะเพิ่นบ่ฮู้จักนะครับ ว่าผมเป็น อ่า YouTube ช่องไหน <laughs> อ่ะ ไปเดี๋ยวพาพี่พี่น้องไปเบิ่งไปชม อ่ามองเพิ่นเอาดินไปถมไปเทพี่น้อง นะครับไปเดี๋ยวพ่อกันอยู่ไปพ่อกันอยู่หมองถมพุ่นละพี่น้อง โอ้ไก่อยู่ลำบากจังหน่อยนะครับมันไก่พี่น้องรถดำก็ได้ทางก็อยากแคบอยู่ เพิ่นรถหดน้ำไปน้ำเลยครับถนนเพราะว่า มันไงนะครับ ต้องเอารถน้ำ ใส่ถังมาแล่นหด น้ำหม่องใดมันเป็นดิน นี่พอเจ้าของหน้า เขาเจ้าจมไห้นะครับมันไงพี่น้องนี่ต้องเฮ็ดนะครับ บ่เฮ็ดบ่ได้ก็สั่นเขาเจ้าสั่งบ่ให้แล่นเด้ อ่ากันบ่ทำตามความเรียกร้องของพี่น้องไทยหน้านะครับว่าเอารถมาหดน้ำแน่มันไงนะครับ ก็ต้องเฮ็ดนะครับบ่เฮ็ดนี่คือ บ่ได้แล่นนะครับ อยู่บ้านบ่แก่พี่น้อง เดี๋ยวนี้ผมก็สิออกไปพาพี่พน้องไปเบิ่งหม่องเพิ่นเอาดินไปถมไปเท นะครับ อ่าบ้านนั่งเล่าวะ นะครับ แต่ว่าก็ แล่นไกลอยู่เด้พี่น้อง ไกลพอสมควรอยู่สำหรับหม่อง เพิ่นเอาดินไปถมนะครับ ลบเสียปุ่งซะก่อน เดี๋ยวลบเพิ่นซะก่อนนะครับ รถเพิ่นใหญ่ ครับ ไปลุยต่อพี่น้อง เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวพอกันอยุพุ่นละพี่น้องมอง เท่นะครับ มามาหอดมอง ไอ้ถมแล้วพี่น้องเป็นฟาร์มหมูนะครับ เพิ่นเอาดินเขามาถมรอบ ฟาร์มหมูนะครับเพราะว่าหอดย่ำน้ำหลากนี่มันสิไหลหรือว่ามันสิล้นออก มาถือเข่าถือน้ำเขาเจ้านะครับนี่เป็นเข่าหน้าปังเด้พี่น้อง แม่นเบิดนี่เอานี่นะครับเข่าหน้าปัง อ่าเจ้าของฟาร์มหมูเพิ่นก็เลยเอา ดินมาถมนะครับ ถมไปเรื่อยๆนะครับจนรอบฟาร์มหมูพี่น้องนี่แหละ ฟาร์มหมูนะครับ นี่ต้องถอยเข้าไปพี่น้องถอยเข้าไปทีละขั้นนะครับ มันก็เลยซ่านะครับ เฮ็ดเป็นหนทางอ้อม อ้อมฟาร์มหมูนะพี่น้อง เอา อันนี้เพิ่นเข้ามาก่อนนะครับ อ่าผู้บ่าวอ้าย อ่ารถดำเท่กะ รถ ไถกะเกตไปน้ำนะครับ เดการ้อยเก้าห้าครับ น้องชมพู่ นี่แหละพี่น้องผมไปเรื่อยนะครับ จนกว่าสิ อ้อมฟาร์มหมูเพิ่นล่ะพี่น้อง เพราะว่ามัน โอ้ขี้หมูนี่ว่าธรรมดาพี่น้องนี่ เป็นน้ำนี่คันไหลออกไปทั้งนอกนี่เขาตายเบิดครับ เขาหน้าปังเพิ่น อันตรายนะครับนี่มันอยู่ใกล้ต้นสามสาแห่งนะครับ เพราะหันกะขึ้นเกือบพอสุดนะครับ อ่ะคิวผู้บ่าวชน มีอีซิกินะครับ เย็นที่ห้าห้าสี่นะครับ ห้าสิบสี่แรงมาเป็นโตเกียรติอยู่นี่นะครับ อ่าโชเฟอร์ดำหรือว่าผู้บ่าวดำ เอ็นเอ็มอาร์ครับร้อยสามสิบ วางงาไม้เด้อนั่นนะงาไม้เด้อนั่น อ่าโอเค อ่าเพิ่งตัดไม้ขายเนาะผู้บ่าวชนนี่ได้สองทาง อ่ะรถไถเฮาอิซิกิ อ่าสิบสี่แรงมาครับ ผู้บ่าวดำ โซเฟอร์ดำ โอ้ดำสมชื่ออยู่พี่น้อง <laughs> เออ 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 โอ้ แรงครับแรงแรงแรงหาสิบสี่แรงมาครับ อิสกิ เอาต้องถอยออกไปครับเพราะว่าทางแคบนะพี่น้องอ่ารถไถต้องลบออกไปให้รถดำเขามา เทนะครับ อืม อ่ะดินลงไปนี่ น้ำนี่บุยบุยขึ้นมาเลยครับ อ่ะ ฟองอากาศนะครับ กำลังตามกันมานะครับ เอา เอาเด็ก ต้องมากลับรถตรงนี้ครับ อ่าแล้วถอย ถอยหลังเข้ามานะครับ อ่ะบอกง่ายครับ การถอยเท่นี่นะครับ ทางแคบๆพี่น้อง อ่าเพราะว่าดินก็ เป็นดินถมใหม่นะครับดินยังสีบ่ทันอยู่สิพี่น้องอาจจะมีการล่มเกิดขึ้นนะครับ อ่ะนี่ละพี่น้องนี่ส่วนนี้เป็นสานี่พี่น้องนี่ ไปพูดละทางกอไผ่พี่น้อง อ่ารับรองว่าล่มแน่นอนครับ อืม เอายุบลงไปแล้วพี่น้อง มันดันนะครับมันดันขึ้นมาพี่พี่น้องพี่ขึ้นไปทางพุ่น ตามมาด้วยพี่ล็อกครับ เอามาให้อิเซกิเฮา ลุยนะครับ อือ อือ โอ้ อือ โอ้ โอ้ อืม โอ้ ได้นิดเดียวครับสามสี่ลำ <laughs> อ่ะ เดียกาครับร้อยเก้าห้า ใจเย็นใจเย็น เอาสำหรับวันนี้ปิดท้ายด้วยเดก้าร้อยเก้าห้าพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจังพอกันไหมนะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เขามาเบิ่งมาชมนะครับถืออกถือใจกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจน้ำแน่พี่น้อง ฝากกดติดตามน้ำในเด้อพี่น้อง สมบัติดั้มซิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ลากันซ้ำนี้ละนะครับ สวัสดีครับผม ชุบอืม